สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีเลียวันเนอร์ค่ะ พอดีจัดห้องใหม่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พามาดูห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนของพี่เพนที่บ้านปลาลักอะค่ะนะคะ เพนจัดห้องใหม่อะค่ะนะคะ แล้วก็มีรูปพี่เพนสมัยสาวๆมาติดด้วยนะคะ จัดห้องใหม่อะค่ะ โทรทัศน์นี่เป็นยี่ห้อ ที ซี แอล นะคะ Smart ที วี ค่ะนะคะ แต่ว่าพี่เพนจะไม่ค่อยได้เปิดดูโทรทัศน์เท่าไหร่อะค่ะ ส่วนมากจะฟังเพลงในโทรศัพท์มากกว่าค่ะ โทรศัพท์นี่ซื้อของโทรศัพท์นี่เอาไว้ฟังเพลงอะค่ะ ซื้อมาเครื่องละสามพัน จะฟังเพลงใน YouTube ก็จะชาร์จแบตทั้งวันนะคะนะคะ และนี้เป็นลูกคุณพ่อนะคะ ลูกพ่อฟงตอนแกหนุ่มๆอะค่ะนะคะ นี่อันนี้เป็นลูกพ่อฟงตอนแกหนุ่มๆอะค่ะ แกหล่อมากเลยอะค่ะ และนี้ก็เป็นลูกพ่อฟงณปัจจุบันนะคะนะคะ อันนี้เป็นรูปพี่ซองจุนกี่ค่ะนะคะ เพนชอบภาพตอนแกเป็นทหารก็เลยเอาแกยิ้มก็เลยเอาภาพลังรูปนี้มาติดไว้อะค่ะ อันนี้เป็นรูปเจอรี่ เอฟ โฟร์ อะค่ะ ตอนที่เป็นเต้าหมิงซื่ออะค่ะนะคะ พี่เพนเป็นคนบ้า เอฟ โฟร์ ค่ะ สมัยแบบตอนม หก กับบ้า เอฟ โฟร์ มาก ไปหารูป เอฟ โฟร์ ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ปริ้นใส่เครื่องปริ้นมาติดเป็นมาเก็บสะสมเอาไว้อะค่ะนะคะ ปกติแล้วจะเปิดแอร์อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศา แต่บางทีถ้าอากาศหนาวจริงๆก็จะไม่ได้เปิดแอร์ค่ะนะคะ ก็ห้องพี่เพชรเท่านี้แหละ ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องคนรวยคุณหนูไฮโซอะไรมากมาย แต่ว่ามีทรัพย์สินเยอะ มีทรัพย์สินมูลค่าเป็นพันล้านหมื่นล้าน เพราะว่าชอบสะสมเพชรทองพลอย แต่ว่าไม่ใช่ห้องคุณหนูไฮโซ เป็นห้องคนทำคนธรรมดาแหละค่ะ เป็นห้องในฝันของสาวๆที่มีฐานะยากจนน่ะนะคะ ใช่ ไม่ใช่ไม่ห้องคุณหนูไฮโซนะ แต่มีทรัพย์สินเยอะนะคะ ใช่ สวัสดีค่ะ